สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอนดิว สระบุรีนะครับใน EP ที่2นะครับผม นะครับวันนี้นะครับ ผมจะมีเรื่องนะครับ มีเรื่องราวนะครับ ที่น่าสนใจนะครับให้กับทุกท่านนะครับที่ยังเป็นนะครับมือใหม่นะครับที่หัดสะสมนะครับ มีดหรือเครื่องรางนะครับของหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะครับวันนี้ก็จะมาชี้จุดนะครับ ศิลปะนะครับการตอกนะครับของช่างสองช่างนะครับ วันนี้จะเอามาให้ชมแบบชัดๆนะครับเพราะว่าบางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับอาจจะยังไม่รู้เนาะ นะครับวันนี้ผมก็เลยนะครับหยิบยกตัวอย่างนะครับมีดที่มีอยู่นะครับ ว่าศิลปะของแต่ละช่างเนี่ยนะครับ ตีลักษณะแบบไหนนะครับและเป็นยังไงนะครับและลักษณะแบบนี้นะครับเราควรจะเรียกแบบไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวันนี้จะหยิบยกนะครับสองช่างนะครับก็คือ นะครับ มีช่างฉิมกับช่างสอดนะครับที่ว่าเป็นลายหลักๆนะครับที่ว่าพวกเรารู้จักกันนะครับหนึ่งก็คือจะมีลายน่องสิงนะครับเห็นไหมครับน่องสิง นะครับ น่องสิง แล้วก็จะมีเสมาใบโพนะครับ เป็นลายที่เรารู้จักกันดีนะครับสำหรับคนที่นะครับเพิ่งหัดเล่นนะครับก็สามารถที่จะมาเรียนรู้ในคลิปวิดีโอที่ผม นะครับบอกกล่าวมานี้นะครับ เพื่อที่อาจจะเป็นแบ่งปันนะครับแบ่งปันประโยชน์นะครับให้กับทุกท่านนะครับเพื่อที่จะได้เรียนรู้นะครับไปพร้อมๆกันเนาะ นะครับวันนี้นะครับที่ผมจะหยิบยกมาเนี่ยนะครับก็จะมีช่างฉิมกับช่างสอนนะครับสองช่างนะครับมาดูศิลปะการตอก นะครับการตอกลาย นะครับการตอกลายของแต่ละช่างเนี่ยนะครับเป็นของช่างไหนกันบ้างนะครับวันนี้หยิบยกตัวอย่างก็คือมีช่างฉิมกับช่างสอน2ช่างนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันด้วยที่ นะครับช่างฉิมก่อนนะครับ ช่างฉิมเนี่ยลักษณะของน่องสิงนะครับตรงนี้เขาเรียกว่าลายน่องสิงนะครับทุกท่าน เนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหมมันอาจจะไม่โฟกัสนะครับเดี๋ยวผมเอามือบังไว้นะครับอันนี้เขาเรียกว่าลายน่องสิงนะครับ เป็นฝีมือการต่อของช่างฉิม นะครับเป็นฝีมือการต่อของช่างฉิม นะครับซึ่งงดงามมากๆเลยนะครับและ น่องสิงเนี่ยจะมีหลายแบบนะครับ ถ้าแบบเริ่มที่ ยุคต้นเลยตามหนังสือเลยจริงๆเนี่ยนะครับยุคต้นตามหนังสือจริงๆเลยเนี่ยนะครับลายจะไม่ค่อยงดงามนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยจะเริ่มประยุกต์กันนะครับเขาเรียกว่ายิ่งตอกยิ่งวิจิตรยิ่งตอกยิ่งวิจิตรนะครับน่องสิงก็จะเริ่มเปลี่ยนไปตามระยะเวลานะครับตอนแรกๆเนี่ยที่เริ่มทำมีดเนี่ยนะครับ ช่างฉิมเริ่มทำมีดเนี่ย ลายก็ยังจะไม่งดงามเท่านี้นะครับ แต่พอตอกไปเข้าตอกไปเข้าก็ประยุกต์นะครับประยุกต์ นะครับทำให้สวยงามมากขึ้นนะครับ เนี่ยทำให้สวยงามมากขึ้นเห็นไหมครับและลายก็จะไม่ตายตัวนะครับบางคนบอกเฮ้ยอย่างเงี้ยมันใช่ช่างฉิมเหรอเห็นไหมครับ เนี่ยลายมันจะไม่ตายตัวเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าลายน่องสิง นะครับ น่องสิงแบบช่างฉิมนะครับเห็นไหมครับท่านจะสังเกตได้ว่า นะครับตรงเนี้ยจะคว่ำลงเห็นไหมครับ เนี่ย นะครับ ตัวตรงเนี้ยนะครับจะคว่ำลงคว่ำลงเข้าหากันมีด นะครับ ศิลปะของช่างฉิมเนี่ยเขาเรียกว่าต้องคว่ำลงนะครับเนี่ยเราจะอนุมานได้เลยว่าเป็นของช่างฉิมแน่นอนนะครับเนี่ยจะคว่ำลงแบบนี้เห็นไหมครับลักษณะ เห็นไหมครับอันนี้คือช่างฉิมนะครับศิลปะการตอกของช่างฉิมเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยน่องสิง นะครับแล้วเรามาดูนะครับของช่างสอนนะครับ ช่างสอนเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็เรียกว่าลายน่องสิงเหมือนกันเนี่ยยุคต้นเลยอันเนี้ย นะครับยุคต้นเลยนะครับ ตรงนี้นะครับจะคว่ำเข้าหาสันมีด นะครับเห็นไหมครับจะคว่ำเข้าหาสันมีดจะไม่คว่ำลงเข้ากันมีด อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าลายน่องสิงนะครับของ ช่างสอน เห็นไหมครับศิลปะโอ้โหดูเห็นไหมครับ เก่าจนแบบนะครับขี้สนิมเนี่ยติดมือผมเลยนะครับ แล้วก็ไม่ทำความสะอาดด้วยนะครับเพราะว่ามันจะเสียธรรมชาตินะครับ เห็นไหมฮะ เก่าจริงนะครับเนี่ยเห็นไหม สวยมากเลยนะครับการตอกเนี่ย วิจิตรมากๆนะครับ อารมณ์ศิลปินจริงๆนะครับเนี่ยเห็นไหมครับตอกแบบยุคต้นๆเลยนะครับเนี่ย สวยงามมากเลย เห็นไหมครับสนิมเนี่ยกินเต็มใบเลย เห็นไหมครับเนี่ย นะครับ อันนี้ก็คือลายน่องสิงนะครับ เนี่ยลายน่องสิง นะครับจะมีน่องสิงแบบช่างฉิมนะครับเราจะสังเกตได้ว่าจะคว่ำลงเข้าหากันมีดนะครับเนี่ย เห็นไหมครับตรงเนี้ย จะคว่ำลงเข้าหากันมีด เห็นไหมครับสังเกตง่ายๆ นะครับถ้าคว่ำลงแบบนี้เห็นไหมครับตรงโค้งเนี่ยคว่ำลงแบบนี้ เป็นของช่างฉิมนะครับเราอนุมานได้เลย เห็นไหมฮะเนี่ยแบบเนี้ย ลายน่องสิงจะไม่ตายตัวนะครับที่มีสวยกว่านี้ก็มีนะครับของช่างสอนเนี่ยที่มีสวยกว่านี้ก็มีนะฮะ นะครับ ยิ่งยุคปลายๆแล้วเนี่ยยุคปลายๆยุคกลางเนี่ยนะครับ ก็จะเริ่มสวยขึ้นมานะครับเพราะว่านะครับช่างสอนจะเริ่มตีให้วิจิตรขึ้นนะครับ และมีหลายลายเลยที่ช่างสอนตีเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยทำมาใน EP หน้าแล้วกันนะครับแต่ละลายแต่ละลายนะเพื่อที่ให้ทุกคนเนี่ยนะครับที่เริ่ม เพิ่งเริ่มศึกษาเนี่ยนะครับ จะได้มาเรียนรู้ในคลิปวิดีโอที่ผมบอก นะครับ ว่าวิธีการดูเนี่ยลายแต่ละลายเนี่ยเป็นของช่างไหนนะผมเห็นหลายคนเนี่ยยังมีข้อข้องใจว่าเอ้ยอันนี้ลายนี้เป็นของช่างอะไรนะครับเป็นของช่างอะไรตีอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าท่านมาดูในคลิปวิดีโอผมเนี่ยนะครับ ผมก็จะบอกไว้ว่านะครับวิธีการดูนะครับ วิธีการสังเกตเนี่ยในแต่ละลายแต่ละลายเนี่ยนะครับ จะเป็นของช่างไหนกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มทำใน EP ต่อๆไปนะครับ ยังไงก็ฝากนะครับ พี่ๆที่เข้ามาชม นะครับ ก็ฝากนะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับผมนะครับ มาติดตามกันเยอะๆนะครับ ถือว่า นะครับทำคลิปนะครับ ถือว่าเป็นน้องใหม่นะครับ แต่ผมก็จะเอาความรู้ทั้งหมดนะครับ ที่ผมมีเนี่ยนะครับ มาบอกให้กับทุกท่านรู้ว่าวิธีการสังเกตเนี่ยนะครับ ในจุดต่างๆเนี่ยนะครับ เราจะต้องสังเกตแบบไหน เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ไม่ต้องไปงมเข็มในมหาสมุทรไงครับ นะครับเขาเรียกว่ามีความรู้แบบทางลัด นะครับ เราไม่ต้องไป นะครับ เราไม่ต้องไปเจ็บตัวเองนะครับ เรามาศึกษาเนี่ยนะครับ ทางลัดเลยนะครับ โดยจากคนที่รู้ เพื่อที่ท่านจะได้เป็นให้ไวที่สุดนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้เป็นไวที่สุดนะครับ เห็นไหมฮะ ลักษณะเนี่ยสวยงามมากๆเลย เนี่ย ผมชอบนะครับ ศิลปะแบบนี้ชอบมากเลยนะครับ แล้วเรา เขาเรียกว่ามันจะหัดให้เราสังเกตนะครับ นะฮะสังเกต ในการจับมีดเนี่ยนะครับ เพราะว่ามีดของหลวงพ่อเดิมเนี่ยก็ถือว่าเป็นของโบราณ นะครับเป็นของโบราณ นะครับเป็นของเนี่ยถ้ายุคต้นๆเนี่ยก็100 กว่าปีขึ้นไปนะครับ100 กว่าปีขึ้นไป เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีหลายลายแต่วันนี้หยิบยกมา2ลายเท่านั้นเอง เพื่อที่เราจะได้ ถ้าเรามีข้อเขาเรียกว่าถ้าผมใส่ข้อมูลไปเยอะเนี่ยทุกท่านจะงงนะครับ และทุกท่านจะจำมันไม่หมด แต่ถ้าเราจำทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นไปเนี่ย เดี๋ยวอีกหน่อยท่านดูบ่อยๆเนี่ยท่านก็จะเก่ง นะครับ แต่ก่อนเนี่ยที่ผมมาเริ่มศึกษาใหม่ๆเนี่ยอุ้ยผมก็งงโอ้ยจะดูยังไงเนาะแท้เนี่ยอู้แล้วอันนี้เป็นของช่างอะไรบ้างเนี่ยอู้เยอะแยะไปหมดเลยปวดหัว แต่ว่าถ้าเราเริ่มศึกษาทีละเล็กทีละเล็กทีละน้อย นะครับ เราก็จะเริ่มมีความรู้มากขึ้น ยิ่งศึกษามาก ยิ่งหมกมุ่นมากนะครับ ท่านก็จะเริ่มเก่งมากขึ้น ก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยได้ติดตามนะครับ ในสิ่งที่นะครับผมทำคลิปวิดีโอออกมาเนี่ยเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับทุกท่านนะครับ และเป็นการเผยแผ่นะครับ บารมีของหลวงพ่อเดิมนะครับ พุทธคุณของหลวงพ่อเดิมนะครับ ว่ามีดหมอเนี่ยของหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะครับน่า เขาเรียกว่าเช่าหานะครับ เพื่อที่จะเก็บไว้บูชาเนี่ย หรือว่าเก็บไว้เป็นมรดกตกทอดสู่ลูกหลานได้ นะครับ ใครมีไว้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าโอ้โห คุ้มค่าจริงๆครับ กับการที่เราเฟ้นหามีดเนี่ยนะครับ มีดตอนเนี้ยนะครับ มีดหมอเนี่ยเยอะมากนะครับ หลายสำนัก แต่ว่ามีดหมออันดับหนึ่งเลยเนี่ยต้องยกให้มีดหลวงพ่อเดิมเลย นะครับ ถ้าใครมีไว้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าโอ้โห ถือว่าเป็นบุญแล้วนะครับที่ได้เกิดมาชาตินี้เนี่ยเราได้ครอบครองเนี่ย นะครับ มีดของหลวงพ่อเดิมเนี่ยผมบอกว่าเป็นบุญมากๆนะครับ เห็นไหมฮะเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปวิดีโอออกมาเรื่อยๆเนาะนะครับในแต่ละ EP มาให้ทุกท่านเนี่ยได้นะครับ วิเคราะห์ได้สังเกตนะครับว่าลักษณะการดูมีดแท้ นะครับมีด ยุคต้นๆมีดยุคกลางมีดยุคปลายอะไรแบบเนี้ยผมจะค่อยทำมาเรื่อยๆนะครับ เรามาดูนะครับลักษณะที่2ก็คือเป็นใบโพนะครับหรือว่าเขาเรียกเสมาใบโพนั่นเองนะครับเรามาดูเสมาใบโพนะครับแบบช่างสอนนะครับ ศิลปะแบบช่างสอนนะครับค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับผมยังชอบเลยนะครับเห็นนะครับ ศิลปะแบบช่างสอนนะครับเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าเสมาใบโพ นะครับของช่างสอนเนี่ยจะทำแบบวิจิตรนิดนึงนะครับ เนี่ยฮะให้เราสังเกตว่าของช่างสอนเนี่ยจะมีวงกลมเนี่ยสามจุดแบบนี้ เรียงกันแบบนี้แต่บางอันก็ไม่มี นะครับแต่บางอันก็ไม่มีนะฮะ แต่ว่าจะสวยแบบนี้เลยวิจิตรแบบนี้เลย แต่ถ้ายุคต้นๆเนี่ยนะครับก็จะไม่เป็นลายกระหนกนะเพราะว่าเริ่มตีมีดแรกๆเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้งดงามนะครับเหมือนกับ เขาเรียกว่ายุคต้นตอนปลายนะครับยุคต้นตอนไม่ให้ตอนกลางเนี่ยนะครับ ที่ว่าจะเข้าสู่ยุคกลางแล้วเนี่ยก็จะเริ่มสวยขึ้นมาเรื่อยๆสวยขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับจนถึงยุคปลายแล้วเนี่ยก็ยิ่งสวยวิจิตรเลยนะครับในการตีเสมาใบโพแบบเนี้ยเสมาใบโพแบบโบราณก็มี นะครับตามที่ในหนังสือได้บอกไว้เนี่ยหนังสือของหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะผมก็จะศึกษาผ่านตรงนี้แหละครับผ่านหนังสือเนี่ยเห็นไหมครับหนังสือเล่มเนี้ยเนี่ยผมก็ศึกษานะครับ ซื้อมาศึกษาแล้วก็ไปดูตามไหนครับตามของจริงบ้างนะครับไปดูตามของจริงบ้าง จับมาเช่าหามาดูเองก็มีนะครับมาศึกษานะครับแต่ผมบอกได้เลยว่าถ้าศึกษาของจริงเนี่ยนะครับมันจะชัดเจนกว่านะครับกับการที่เราได้เรียน เขาเรียกว่า ต้องเรียกว่าอะไรอ่ะเรียนแบบวิชาการ กับศึกษาของจริงเนี่ยมันคนละแบบกัน ถ้าศึกษาของจริงเนี่ยเราจะได้เห็นธรรมชาติทั้งหมดเลยเห็นไหมครับ เนี่ยเวลาผมมานั่งดูเนี่ยเอ้ยมีดแท้เนี่ยมีดแท้นี่มันดูยังไงเนี่ยก็มานั่งดูเนี่ยของแท้เนี่ยฮะเนี่ยมานั่งดูเนี่ย เห็นไหมครับโอ้ของแท้มันเป็นแบบนี้นี่เอง นะครับแล้วเมื่อเราไปหาจับหรือเช่ามีดหรือบูชามีดมาเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่า เฮ้ยลักษณะของมีดแท้เนี่ยเป็นแบบไหนใช่ไหมฮะ เนี่ยดูของจริงเนี่ยมันจะดูง่ายเลย นะครับแต่ถ้าเราไปดูตามหนังสือเนี่ยมันก็ยังไม่เห็นของจริง เนี่ยดูหนังสือที่เป็นหนังสือหลวงพ่อเดิมนะฮะที่ว่ามีเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง รูปหล่อนะครับเหรียญของหลวงพ่อเดิมงาแกะของหลวงพ่อเดิมต่างๆแล้วก็ไปยันถึงนะครับ ตะกรุดมีดหมอ อะไรต่างๆเนี่ยที่เป็นเครื่องรางของหลวงพ่อเดิมทั้งหมดเนี่ยผมก็ศึกษาผ่านหนังสือด้วยแล้วก็ศึกษาผ่านของจริงด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูเสมาใบโพเนี่ยของช่างสอนเนี่ยจะวิจิตรนะครับถ้าอย่างเงี้ย ให้รู้เลยครับว่าเป็นของช่างสอนแน่นอนเนี่ยอย่างเงี้ย ดูรู้เลยว่าเป็นของช่างสอนนะครับให้ทุกท่านสังเกตว่าเห็นไหมครับ จะมีลายกระหนกเนี่ยใบโพเนี่ยสวยมากเลย เห็นไหมครับ บางอันก็มี3จุดแบบนี้ บางอันก็ไม่มี3จุด นะครับก็มีแต่ใบโพจะสวยแบบนี้เลย ถ้าสวยแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราให้เรารู้ได้เลยและสังเกตได้เลยว่า เป็นของช่างสอนนะครับ เขาเรียกว่าเป็นศิลปะนะครับการตอกลายเนี่ยของช่างสอน นะครับซึ่งจะวิจิตรมากๆนะครับซึ่งจะวิจิตรมากๆผมชอบนะครับศิลปะของช่างสอนเนี่ยชอบมาก นะเพราะท่านตีมีดเนี่ยได้สวยมากๆแต่บางคนเนี่ยก็ชอบศิลปะแบบช่างฉิมเนี่ยอย่างเงี้ยเสมาใบโพ เห็นไหมครับแบบช่างฉิม จะสวยไม่เท่าช่างสอนเห็นไหมครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าช่างฉิม นะครับ อันนี้คือช่างสอน ที่หยิบยกมาวันนี้ที่มาพูดผ่านคลิปวิดีโอ พูด2ช่างเท่านั้นก็คือช่างฉิมและช่างสอนแต่มีอีกหลายช่าง นะครับยังมีอีกหลายช่างนะครับเดี๋ยวผมจะทำใน EP ต่อๆไปก็แล้วกันนะครับให้ทุกท่านติดตาม นะครับติดตามผมไว้นะครับผมก็จะมีวิดีโอออกมาแนะนำนะครับพูดวิธีการสังเกตให้กับทุกท่านเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะได้ศึกษานะครับร่วมกันเนาะ นะครับเนี่ยช่างฉิมจะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับถ้าช่างสอนเป็นแบบนี้ นี่สังเกตนะครับจุดสังเกตเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหม นี่ช่างฉิมจะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่อย่างนี้ นี่เก่ามากๆเลยครับ เห็นไหมครับ เนี่ยสวยมากๆเลย นะครับลักษณะเป็นแบบนี้นะครับใบโพของช่างฉิม นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการตอกลายเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่าคนสมัยก่อนเนี่ยนะครับที่เป็นช่างฉิมก็ดีช่างสอนก็ดีหรือช่างแม้นช่างไข่ นะครับหรืออีกหลายๆช่างที่เป็นช่างฝีมือเนี่ยผมต้องยอมรับเลยนะครับว่า เขาเนี่ยทำลายออกมาแต่ละลายเนี่ยผมบอกได้เลยว่าโอ้โหงดงามมากๆเลย นะครับยิ่งช่างสอนเนี่ยผมชอบมากๆเลย นะครับโดยเฉพาะลาย หน้าเกี้ยวก็ดีนะครับ จากนาลายก็ดีนะครับที่ช่างสอนทำมาหลายๆลายนะครับ ผมชอบมากๆเลยแล้วก็มีเนี่ยเห็นไหมครับน่องสิงแบบช่างสอนเนี่ย จะมีสวยกว่านี้ก็มีนะเนี่ยแบบเนี้ย นะครับให้จำไว้ว่า ตัววงกลมตรงนี้จะต้องหันเข้า สันมีดแบบนี้นะฮะเนี่ยจะต้องหันเข้าสันมีดแบบนี้ ให้ตีเลยครับว่าเป็นของช่างสอนนะครับ ส่วนช่างฉิมนะครับ จะคว่ำลงนะครับเห็นไหมครับ มันไม่โฟกัสนะจะคว่ำลงเข้ากันมีดเห็นไหมครับเข้าหากันมีดเนี่ยอย่างเงี้ย คว่ำลงเข้าหากันมีดเป็นของช่างฉิม นะครับผม เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ที่หยิบมาเนี่ยนะครับก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยค่อยๆศึกษากันไปนะครับเพราะว่าเราจะศึกษาวันเดียวเนี่ยจะให้มันเก่งเลยจะให้มันเป็นเลยเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราตั้งใจศึกษานะครับค่อยๆศึกษาเข้าศึกษาเข้าเนี่ยเราจะเข้าใจแล้วว่า นะครับศิลปะของแต่ละช่างเป็นของช่างไหนบ้าง นะครับ ศิลปะความเก่าเนี่ยเขาเรียกว่าความเก่าของโลหะ นะครับความเก่าของไม้ความเก่าของ งา นะครับ หลายๆอย่างนะครับ องค์ประกอบโดยรวมเนี่ยนะครับถ้าเราเริ่มดูเป็นแล้วเนี่ย เราไปหาจับมีดแบบมีความรู้เนี่ยต่อไปก็ หมดความสงสัยในการเช่าหาซื้อแล้ว นะครับท่านก็จะไม่เจ็บตัว นะครับแต่วันนี้ถ้าสมมุติว่า ท่านยังไม่มีความรู้เลยเนี่ยแต่ท่านไปเช่าหาซื้อมาเนี่ย ผมต้องบอกเลยนะครับท่านมีโอกาสเจ็บตัวสูงมากเลย เพราะว่าเราไปเช่าอะไรแล้วแต่เนี่ยเราไปเช่าแบบไม่มีความรู้เนี่ยผมบอกเลยครับหมดสิทธิ์เลย นะครับ ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่เกี่ยวกับการหามีดเนี่ยถ้าทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าทำแบบไม่มีความรู้เนี่ย จบเลย นะครับ แม้แต่การเก็บขยะเนี่ยเราก็ต้องมีความรู้ นะครับเป็นคนขายหมูก็ต้องมีความรู้ขายไก่ก็ต้องมีความรู้ นะครับ ทำสวนทำไร่ก็ต้องมีความรู้ไม่ใช่ว่าเราไม่มีความรู้เราไปทำ มันก็จะทำแบบงูปลาปลาทำแบบสเปะสปะทำแบบไม่มีความเข้าใจ นะครับทุกอย่างมันก็ นะครับ ขาดความประสบความสำเร็จ แต่ถ้าวันนี้เรามีความรู้เนี่ยในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยเหมือนเราอยากจะมาเล่นมีดหลวงพ่อเดิม แต่ถ้าเรามีความรู้ในเกี่ยวกับเรื่องมีดของหลวงพ่อเดิมเนี่ยผมบอกได้เลยว่า ทุกท่านไม่มีเจ็บตัวหรอกครับ ไม่มีเจ็บตัว ผมถึงอยากให้มาเริ่มศึกษา นะครับเริ่มศึกษา นะครับในแต่ละคลิปในแต่ละคลิปที่ผมบอกไปเนี่ยนะครับวันนี้ผมหยิบยกมาให้ดูเนี่ยแค่2ช่างเท่านั้นเองนะเดี๋ยวจะมีอีกหลายๆช่างเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเอาศิลปะเหล่านั้นเนี่ยมาให้ทุกท่านได้ชม ผ่านคลิปวิดีโอตรงนี้ นะครับซึ่งเราไม่ได้เสียตังค์อยู่แล้วจริงไหมครับ เราไม่ได้ไปเข้าคอร์สเสียตังค์อะไรแต่เราดูคลิปวิดีโอเนี่ยนะฮะผ่าน อินเทอร์เน็ตนะผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยโดยแอป YouTube เนี่ยเรากดเข้ามาแล้วเราเริ่มศึกษามันแบบจริงๆจังๆเนี่ยบางคลิปวิดีโอเนี่ย ผมจะเริ่มทำเนี่ยนะครับก็คือ ประมาณไม่เกินชั่วโมงนะครับเอาสักประมาณ30นาทีเนี่ย นะแต่จะทำหลายๆ EP มาให้ทุกท่านเนี่ยค่อยๆศึกษาไปแต่ละคลิปแต่ละคลิปแต่ละคลิปทุกท่านก็จะมีความเข้าใจมากขึ้น นะครับเมื่อมีความเข้าใจมากขึ้นไปเช่าหาซื้อก็สบายแล้วครับ ครับเหมือนกับผมตอนเนี้ย เราไปหาจับมีดไปหาเช่ามีดบูชามีดมาเนี่ย ผมก็ไม่ต้องพึ่งใครแล้วนะครับพึ่งตัวเรานะครับพึ่งสายตาเราพึ่งจมูกเรานะวันนี้เราดูปุ๊บเนี่ยเรารู้แล้วว่าแบบไหนคือมีดแท้ นะครับ แบบไหนคือมีดแท้ เราก็จะดูออกนะครับก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยนะครับเข้ามา รับชมนะครับคลิปวิดีโอของผมเยอะๆนะครับ เห็นไหมครับว่าศิลปะของแต่ละช่างเนี่ยสวยงามมากเนี่ยอย่างสองช่างเนี่ยนะครับ ถ้า คนสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะหยิบยกเนี่ยว่าช่างฉิมเนี่ยเป็นช่างมือหนึ่งเลยนะฮะ นะครับแต่สำหรับผมเนี่ยชอบส่วนตัวเนี่ยผมชอบช่างสอนมากๆ เพราะว่าท่านตีลายได้สวยนะครับตอกลายได้สวยนะไม่ใช่ตีนะครับ ตอกลายได้สวยงามมากนะครับชอบศิลปะหรือฝีมือของท่าน นะครับบางคนก็ชอบแบบช่างฉิมก็มีนะครับก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะครับแต่อย่างผมเนี่ยชอบแบบช่างสอนนะครับ หลายๆลายเลยที่ผมเห็นท่านตีมาเนี่ยแล้วก็ โอ้โหวิจิตรงดงามนะครับทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นน่องสิงก็ดีเสมาใบโพก็ดีนะครับหรือการ ตอกหน้าเกี้ยวก็ดีตอกลาย เขาเรียกว่า จักรนาลายก็ดีนะครับแล้วมีอีกหลายๆลาย นะครับ ก็จะสวยงามมากๆเลยนะครับก็ชอบศิลปะแบบช่างสอนนะครับผมและยังมีอีกหลายช่างเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าช่างฝีมือเหมือนกันนะครับแต่ไม่ได้อยู่ในยุคช่างหยิบฉิมหรือช่างสอนนะครับเนี่ยอันเนี้ยเขาเรียกว่านะครับช่างฝีมือนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยถ้ายังไม่มีช่างฉิมหรือช่างสอนมาเนี่ย นะครับ ชาวบ้านเนี่ยนะครับก็จะเอาไปให้ช่างฝีมือเนี่ยนะครับตอกลาย นะครับ ให้ช่างฝีมือตอกลายนะครับพอตอกลายตีมีดมาเสร็จแล้วตอกลายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอามาให้หลวงพ่อเดิมเนี่ยนะครับปลุกเสก เนี่ย เอามาให้หลวงพ่อเดิมปลุกเสกเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า ลายตอกแบบช่างฝีมือแต่ไม่ใช่ของช่างฉิมช่างสอนช่างแม้นช่างไข่ นะครับไม่ใช่นะครับแต่เป็นช่างฝีมือนะครับ น่าจะแถวแถวพยุหะนะครับผม นะครับเพราะตอนนั้นช่างฝีมือในการตอกลายเนี่ยในพยุหะเนี่ยเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอตอกมาเสร็จแล้วพอชาวบ้านเนี่ยไปเช่าฮะเขาเรียกว่าให้ตีมีดช่างตีมีดตีเสร็จเรียบร้อยตอกลายเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ นะครับเอามาให้หลวงพ่อเดิมเนี่ยปลุกเสกนะครับเหมือนกับเล็บเนี่ยทำไมผมต้องบอกว่าเล็บเนี่ยถึง100 ปีแล้วนะครับเพราะว่ามันอยู่ก่อนยุคช่างฉิมช่างสอนด้วยนะครับ ลายเนี่ยนะฮะ ซึ่งหายากมากๆเลยนะครับลายแบบนี้หายาก นะครับ วันนี้ผมก็เอาพกไปด้วยนะครับพกไปขับรถไปทำงานไปอะไรก็พกไปด้วยนะครับชอบศิลปะแบบนี้นะครับผม ไม่ค่อยเห็นนะครับ เห็นบ้างแต่เห็นน้อยนะครับแล้ววันนี้ก็มีโอกาสได้บูชามานะครับได้บูชามาได้เช่าหามาก็ นะครับ พกติดตัวไปครับวันนี้ก็รู้สึกอุ่นใจนะครับเวลาออกไปข้างนอกนะครับเวลาออกไปข้างนอกเห็นไหมฮะ อันนี้ก็คือลายอีกลายหนึ่งนะครับ <coughs> ที่ทุกเราต้องเรียนรู้นะครับลายนี้จะมีอยู่ในหนังสือด้วยนะครับเมื่อวานผมพูดไปใน EP แรกแล้วลายนี้จะมีอยู่ในหนังสือ นะครับแต่หนังสือเนี่ยเขาจะเขียนไว้ว่านะครับมันเป็นด้ามงาเนาะในหนังสือเนี่ยจะเป็นด้ามงาก็คือคนที่มีฐานะเนี่ย นะครับคนที่มีฐานะเนี่ยเขาจะ เอาไปให้ช่างฝีมือเนี่ยแหละครับที่พยุหาเนี่ยตี นะครับตีมีดมาตอกลายเสร็จเรียบร้อย ก็จะเอาไปให้หลวงพ่อปลุกเสกนะครับคนมีฐานะแต่ว่าถ้าด้ามไม้แบบเนี้ยผมคิดว่าน่าจะเป็นชาวบ้านที่มีความศรัทธาในตัวหลวงพ่อเดิมนะครับแต่เขาไม่ค่อยมีตังค์หรอกเขาก็ทำเป็นฝักไม้นะครับกันเนี่ยเป็นโลหะนะครับ โลหะนะครับ ยุคต้นๆเนี่ยครับโลหะมันเก่านะครับ เก่าพอๆกับใบมีดเลยนะครับ เห็นไหมเมื่อเขาไม่มีตังค์เนี่ยเขาก็ทำแบบด้ามไม้ฝักไม้นะครับทำแบบด้ามไม้ฝักไม้ นะครับแล้วก็ไปช่างให้เขาเรียกจ้างช่างนะครับตีมีดนะครับที่พยุหะเนี่ย แล้วก็มาให้หลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับด้วยความศรัทธาเนี่ยเห็นไหมครับ ผมบอกได้เลยว่าเล่มเนี่ยหลวงพ่อเดิมปลุกเสกกับมือแน่นอนนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ย ชอบมากเลยนะครับส่วนตัวนะครับผม <coughs> เอาละครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ที่ผมหยิบยกมาเนี่ยก็มี2ช่างนะครับก็คือลาย น่องสิงนะครับน่องสิงแบบช่างฉิมนะครับแบบช่างสอนนะครับเสมาใบโพ <coughs> แบบช่างสอน แล้วก็แบบช่างฉิมเห็นไหมครับให้ทุกท่านจำไว้นะครับเดี๋ยวผมจะไล่อีกทีหนึ่งนะครับก่อนจะจบคลิปวิดีโอตรงนี้ไปใน EP ที่2นะครับ อันนี้คือเสมาใบโพแบบช่างสอนนะครับย้ำอีกทีแบบนี้นะครับแบบช่างสอนจะมี3จุดแบบนี้1 2 3หรือบางอันอาจจะไม่มีแต่ใบโพจะงดงามแบบนี้ ใบโพนะครับจะงดงามแบบนี้มีรอยกระหนกนะครับนี่คือศิลปะแบบช่างสอนนะครับแบบช่างสอน ส่วนตรงนี้นะครับเป็นศิลปะนะครับของช่างฉิม นะครับ เห็นไหมครับศิลปะใบโพของช่างฉิมจะเป็นแบบนี้ นะครับถ้าทุกท่านไปเห็นที่ไหนเนี่ยแล้วมันเป็นลักษณะแบบนี้ก็อนุมานได้เลย นะครับว่าเป็นของช่างฉิมแน่นอนนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย นะครับ ไล่ให้ดูนะครับ ถ้าเป็น อย่างนี้เขาเรียกว่าลายน่องสิง นะครับ น่องสิง แบบช่างสอน นะครับตัวก้นหอยเห็นไหมครับผมเรียกว่าตัวก้นหอยก็แล้วกันนะตัวก้นหอยเนี่ยนะครับตรงเนี้ย จะคว่ำไปหาสันมีดแบบนี้ เห็นไหมครับตัวก้นหอย ตัววงกลมตรงนี้เห็นไหมเป็นขดตรงเนี้ย จะคว่ำไปหาสันมีดตรงนี้ อันนี้ให้อนุมานได้เลยว่าเป็นศิลปะของช่างสอนนะครับ ส่วนศิลปะแบบของช่างฉิมนะครับเป็นน่องลายน่องสิงแบบช่างฉิม ตัวก้นหอยตรงนี้นะครับตัวก้นหอยตัวขดวงกลมตรงนี้จะคว่ำลงเข้าหากันมีด เห็นไหมครับ จะคว่ำลงเข้าหากันมีดแบบนี้ เห็นไหมครับ จะคว่ำลงเข้าหากันมีดแบบนี้ เห็นไหมครับ เนี่ย ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้คว่ำลงแบบนี้เป็นของช่างสอนเป็นของช่างฉิมนะครับขออภัยเป็นของช่างฉิมแน่นอนนะครับผมให้พวกเราจับจุดนะครับวิธีการสังเกตแบบนี้ นะครับเราจะจำได้ง่ายๆเลย นะครับเราจะจำได้ง่ายๆเลย เห็นไหมครับลักษณะคือเป็นแบบนี้ นะครับและลักษณะเนี่ยในการตีหรือตอกมีดเนี่ยนะตอกลายเนี่ยนะฮะในการตอกลายเนี่ยจะไม่มีจุดตายตัวลายจะไม่เหมือนกันทุกเล่มนะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะครับในการที่ช่างเนี่ยท่านตอกลายเนี่ย ท่านใช้มือตอกนะครับ เราไม่ได้ใช้เครื่องจักรตอก นะครับสมัยนั้นช่างไม่ได้ใช้เครื่องจักรตอกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้ลายมันเหมือนกันเป๊ะๆบางคนบอกทำไม ช่างสอนเนี่ยลายทำไมไม่เห็นเหมือนกันเลยช่างฉิมทำไม ลายมันเป็นลายเดียวกันแต่ทำไมไม่เห็นมันเหมือนกันเลยทุกเล่มเนี่ยดูอย่างเล่มเนี่ยคือช่างฉิมเหมือนกัน เห็นไหมครับ แต่ลายเนี่ยมันไม่ได้ตายตัวเราอย่าลืมว่าเขาใช้การตอกมือ เห็นไหมครับใช้การตอกมือใช้มือเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเป็นงาน handmade หรืองานฝีมือเนี่ย นะครับ เนี่ย มันจะไม่ตายตัวหรอกครับเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าน่องสิงเหมือนกันนะครับศิลปะของใครก็ของช่างฉิมเหมือนกัน เห็นไหมครับ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมครับ นี่ ผมเอามาให้ดูนะครับแค่นี้เดี๋ยววันข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมานะครับให้จับจุดวิธีการสังเกตอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ย นะครับ สวยมากๆเลยแล้วก็เก่ามากๆเลยนะครับมีดแต่ละเล่ม เนี่ยมีดแต่ละเล่ม ไม้เก่านะครับโลหะเก่า ใบมีดเก่า นะครับการตอก ร่องเลือดเนี่ยเห็นไหมครับร่องเลือดลักษณะแบบนี้เห็นไหม เป็นการใช้ เหมือนใช้ขูดเอานะครับมันจะตรงดิ่งเลยเหมือนกับใช้เครื่องเจียแต่ไม่ใช่ใช้เครื่องเจียนะครับแต่ใช้เหมือน เหล็กเนี่ยขูดเอาขูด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  ขูดแล้วมันจะตรงเห็นไหมครับ เนี่ยร่องเลือดมันจะตรงแต่ร่องเลือดแบบว่าที่ใช้สิ่วตอกนะครับใช้สิ่วตอกเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ เนี่ยเราดูไปเนี่ยมันจะเป็นคลื่นเลย ในร่องเลือดเห็นไหมครับ เนี่ยมันจะเป็นคลื่นเลย แต่ลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ <coughs> เนี่ย ใช้เหล็กขูดเอา เหล็กขูดเอา นะครับ เนี่ย สวยงามมากๆเลยนะครับ ก็ให้ทุกท่านจับจุดไว้อย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับก็เป็นประโยชน์นะผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ต่อทุกท่านนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับวันนี้ผมหวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่านะครับอยากจะมาเผยแผ่นะครับบารมีของหลวงพ่อเดิมอยากจะมาเผยแผ่พุทธคุณอยากจะมาเผยแผ่ความรู้นะครับที่เกี่ยวกับเครื่องรางของขลังเนี่ยของหลวงพ่อเดิมเนี่ย นะครับให้กับทุกท่านได้มาเรียนรู้พร้อมๆกันกับผมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับก่อนจะจากนะครับก็ นะครับ ฝากนะครับพี่น้องที่เข้ามาชมเนี่ยนะครับคลิปวิดีโอของผมเนี่ยก็อยากจะให้ กดติดตามนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ให้ผมเนี่ยนะครับเพื่อได้เป็นกำลังใจนะให้กับผมทำคลิปวิดีโอนะครับใน EP ต่อๆไปด้วย นะครับก็อยากฝากพี่ๆน้องๆนะครับพ่อแม่ๆพี่ๆน้องๆทุกท่านเนี่ยที่เข้ามาชมหรือกดเข้ามาชมคลิปวิดีโอของผมเนี่ยก็อยากจะให้กด นะครับติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนี่ยให้กับผมด้วยนะครับและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับมันจะมีกระดิ่งนะครับให้เรากดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ นะครับคลิปเพื่อจะได้แจ้งเตือนนะครับเวลาผมทำคลิปใหม่ๆมามันจะได้แจ้งเตือน ให้กับทุกท่านเนาะ นะครับ ก็อยากจะขอบคุณนะครับกับทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับแล้วก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านเนี่ยไม่มากก็น้อยผมก็หวังไว้ว่าอย่างนั้น นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมแอนดิวสระบุรี ก็ขอนะครับกราบลาทุกท่านนะครับไว้ณที่นี้ด้วยครับสวัสดีครับ